ขี้เต็มตัว skill ใหม่ปลดล็อก EMP Blast ระเบิดคลื่นแม่เหล็กสร้างความเสียหาย 100 หน่วย จัดไป ให้อาหารน้อง ไอ้นุชกินไม่ไหวแล้ว ขี้จะเต็มบ้านอยู่แล้วนะ รูปไร้ไคจู 15,300 point ซื้อ skin ใหม่ กิ้งก่าผงาดปกครองโลก regen เลือด 100 ทุกวินาที สัตว์เลี้ยงตัวใหม่ หุ่นกระป๋องปล่อย damage รอบตัว อัปเกรด skill Organic Armor สะท้อนกับ missile Overwhelming ยิง beam เพิ่มขึ้นได้ 3 อัน เช็ดขี้ 1 ก้อน เออขอบใจมากนุชเช็ดขี้ได้แต้ม 500 เออก็มึงไม่เช็ดขี้นานนี่ มึงก็เลยลืมว่าขี้กูมีมูลค่า 500 point เช็ดขี้เบิ่มๆจนปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ
Oh my God!
ซิลล่าไค regen เลือด 5 ทุกวินาที เอาแล้วนะเจ้าไคจูวันนี้ฉันจะพาแกไปเดินเล่น เดินเล่นหรือถล่มเมืองวะนุชพวกเราไปทำให้ประชากรของโลกใบนี้เขาแบบตื่นเต้นกันหน่อยดีกว่า ซึ่งเมืองที่พวกเราจะไปเดินเล่นกันในวันนี้ เป็นเมืองที่มีชื่อว่า Night 8 1กาจูกาจูกาจูเฮ้ยด้านบนมีบอลลูนถึงเวลาลอง skill ใหม่ จ้าคลื่นไดโนเสาร์ทุกคนสังเกตที่ด้านบนเว้ยด้านบนเนี้ยมันคือชาร์จของ beam เว้ยถ้าเกิดว่าแบบเต็มอย่างเงี้ยแล้วยิง beam ไปปึ้งมันก็จะออกเมื่อกี้ออกเยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าแบบกดยิงเลยอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น beam แค่หนึ่ง คือถ้าเกิดว่าอยากจะชาร์จเนี่ยคือจะต้องรอให้ไอ้ลูกกลมๆบนหัวเนี่ยเต็มเว้ยแล้วก็ยิง beam ไปแล้วก็อีกท่าหนึ่งที่อัพมา จะเป็นท่าปล่อยคลื่นมังกร จะเป็นท่าปล่อยคลื่นกิ้งก่าไว้ให้นุช present กูหน่อยสิตัวหุ่นยนต์ด้านล่างเนี่ย ก็จะเป็นไอ้ตัวที่แบบ อันนี้มันปล่อยแล้วเหรอ skill มึงอันนี้คือทำ damage แล้วใช่ไหม มันก็ทำอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยแรงด้านบน มีเรือบินด้วยโจมตีเรือบิน fireball โอ้จาก fireball ก็กลายเป็นแบบ พืชบอลแล้วท่าดูดอะ ท่าดูดเหมือนเดิมนะ โอ้โหบอกเลยว่าตัวผมเนี่ย regen เลือดรัวๆ skin นี้นี่มันเถื่อนจริงๆเผลอๆนี่ถึง checkpoint เลยนะเนี่ยเฮ้ยลูกแก้วอะไรเนี่ยยิงไป ว้าวได้โล่มานะโอ้โห ไม่มีใครชนะผมได้แล้วถ้าแบบเนี้ยยิงยาวกันเลยดีกว่า ถ้าเกิดว่าศัตรูที่อยู่ไกลๆเนี่ยเราก็ยิง beam ไปเว้ย อย่าปล่อยให้มันโจมตีเราฟรีเอ้ยไอ้เจ้าไคจูแกเตรียมตัวเจอกับดักเอ้ยฉันเห็นอยู่กับดักที่พื้น เดี๋ยวนะ ทำลายกับดักไปสิกระจอกนะปิ้ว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 เรียบร้อยนะกับดักที่พื้นกระจอกเอ้ยเจ้าไคจูอย่าเข้ามานะควรแม่งเลยมึงคิดว่ามึงอยู่บนหอคอยงาช้างแล้วจะล่อเหรอ ยิง beam ไป โอ้ยลำใหญ่จริงๆเลยโจมตีไม่ถึงเรียบร้อยนะ fireball oh my god ดูดมาเมื่อกี้น่าจะเหยียบกับดักไอ้ไคจูบ้าพวกเรากำลังค้าขายอยู่อย่าไล่กู ยิงแม่งเลยไคจู skin นี้เถื่อนจริงเหมือนจะธรรมดาแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ธรรมดาทุกคนเพราะว่าอะไรนะเหรอเพราะว่ามัน regen เลือดยังไงล่ะ regen เลือด100นี่คือไม่ใช่อะไรที่กระจอกนะ เลือดไคจูมันแค่ 2,500 เองอันนี้คือเล่นรอบแรกไคจูได้ checkpoint อาณาจักรอัศวินต้องล่มสลายเพราะว่าไคจู มาเดินเล่น fireball ขึ้นจริงเหลน โอ้ยเจอป้อมใหญ่วะ ดูดเลือดก่อน ไคจูไม่มีทางตาย ว้าวว้าวควรไป เอานะยิงสักหน่อยดีกว่า ปล่อยให้เขาโจมตีมันก็กระไรอยู่ถึงแม้ว่าเราจะเถื่อนก็ตามที ยิงไป ไคจูชอบไอศครีมไคจูขอยิง beam ได้เพชรมาด้วย ขึ้นจริงเลนมนุษย์เอาไคจูร่างนี้ไม่ลงอันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าครั้งแรกเว้ย เถื่อนจริงๆ พวกเราอย่าไปยอมแพ้ไคจู ป้อมพวกเราแตกไปดูเลือดไคจูขอกินมนุษย์หน่อย ไคจูได้เลือดมาเกือบตายแล้วเชียว ยิง beam ไป โอ้ยด้านบนเรือเหาะ fireball ไปเฮ้ยอะไร พื้นแมกมาเหรอไคจูร้อนไคจูร้อนจะบ้าเหรอไคจูเขาโผล่มาจากแมกมาไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอไคจูไม่รู้เรื่องเฮ้ยจะบ้าเหรอไคจูมาจากท้องทะเลก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋อไอพวกนี้มาดูดแมกมาเว้ยมาใช้แทนพลังงานไอ้เจ้าพวกมนุษย์เป็นปรสิตของโลกใบนี้ไคจูจะฆ่าล้างพวกแกเอง ยิงไป เฮ้ยจะถึงบอสแล้วอ่ะข้าคือพ่อมดพ่อมดแล้วยังไงเผาแม่งเลย พ่อมดแล้วยังไงว้าวโดนัทไคจูมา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 ไคจูชอบโดนัทไคจูเลือดแทบจะไม่ลดเลยเฮ้ยพ่อมด เอา fireball พืชบอลไปกิน บุ้มบุ้มคืออะไรวะไม่เห็นมีอะไรบุ้มเลยวะไอ้เจ้าพวกอัศวินสอคอกอาณาจักรพวกแกต้องล่มสลายเพราะว่ามีราชาที่โง่เง่า ไคจูจะช่วยชำระล้างความโง่เง่าของพวกแกเอง มึงพูดอะไรวะไคจูก็กูพูดถึงอาณาจักรนี้มึงอย่าคิดมากสิไอ้กระป๋อมตัวจิ๋ว มาครั้งแรกเจอบอสเลยเฮดวิสาดหัวพ่อมด แล้วยังไงอะหัวพ่อมดเอ้ยลองปล่อยขึ้นดิ ปล่อยขึ้นไปเหมือนว่าจะไม่โดนหรือเปล่า อ้าวพลังงานหมดโอ้โห โอ้โหแล้วผมต้องทำไงเรา เฮ้ยเหมือนว่าเมื่อกี้จะมีไอ้ตัวด้านหลังอยู่นะอาจจะต้องแบบจัดการไอ้ตัวด้านหลังไคจูจะควร เองเบมพลังงานเอ้ยเอาเดี๋ยวเอ้ยขอโดนัท ต้องกินจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ยโอ้ยไอพ่อมดชั่วเฮ้ยนั่นไงรู้แล้วตัวบนไอที่มันแบบปล่อย beam ใหญ่มาเนี่ยคือตัวบนเว้ยเฮ้ยมีไอพวกอัศวินโง่เง่าไออัศวินที่โง่เง่าแกปกป้องราชาที่แสนชั่วช้าของพวกแกทำไม ไอเจ้าพวกพ่อมดที่อยู่ด้านหลังตายไปซะเถอะ ไคจูขอควันหน่อย จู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 โอ้ skill อะไรมันวะเนี่ย โดน skill ผลักว่ะ พืชเบา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้โห ม่วงม่วงกระต่าย ม่วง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 เอ้าเกินวัด เดี๋ยวนะม่วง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 เอาวัดเกิน เอากระต่าย <laughs> คลิกเกิน โอ้ my god โดน damage ไป แกทำให้ไคจูดูโง่เอาไปขึ้นกิ้งก่าไอตัวด้านหลังโอ้ยมันจะฮิวให้หัวหน้ามันว่ะ ควัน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 ไม่โดนเลย ยิง beam ยิง beam ยิง beam ควัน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 คิดว่าแยกล่างแล้วจะหลอกตาไคจูได้อย่างนั้นเหรอ เบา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 ไอตัวด้านหลังยิงไป เบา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  fireball ปิวปิวปิวยิง beam ยิง beam โอ้โหโคตรเสียดายเลยเอา ขึ้นกิ้งก่าไปก็ได้ เมื่อกี้ถ้าเกิดว่ามีชา Hunger Void นะน่าจะแบบดูดเลือดได้เต็มอยู่ มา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  เหลืองแก้วเหลืองแมว เหลือง เหลือง แก้ว เหลือง แมววู้ฮู้ ไคจูฉลาดไคจูมีความจำเป็นเลิศไคจูจะขออนุญาตข่วนแกหนึ่งทีเบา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 ไคจูขอยิง beam ว้าว ไคจูขอ fireball oh no หน่อยแน่จะพอมดตายไปซะเถอะ สำหรับ skill นี้จะ regen พลังงานนะจัดไปหนัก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  เต็มเรียบร้อยไม่เป็นไรทุกคนงั้นเรามาที่ของตกแต่ง อะไรที่มันจะให้พลังงานนี่ไงล่ะต้นไม้เสือหมดแล้วตบบอสฟักทองระดับ medium กันทุกคนแกเตรียมตัวโดนได้เจ้าบอสฟักทองควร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 โอ้ my god ยิงด้านบนละ damage คูณ2ล้อควร ควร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 ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าบอสฟักทองแกไม่สามารถชนะฉันได้แน่นอนเวลา ฉันคือไคจูที่มีระยะเวลาจำกัด ควร จบเรียบร้อยได้เพชรมา1ตัวได้เพชรเลเวล4มาเลยเว้ยอันนี้มันจะทำ damage กับสิ่งปลูกสร้างอยู่นะส่วนเพชรค้างคาวเนี่ยมันจะทำให้เพชรทั้งหมดของผมเนี่ยมี damage มากขึ้นเว้ยพยาโอ้โห โคตรโหดไปเลยแดกสิ่งปลูกสร้างนะ แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ข่วนตึกเนี้ย ผมก็จะไม่ได้รีเลือดนะเว้ย ว้าว damage คูณ2ออกแบบนี้สบายสิครับผมระดับยากแล้วยังไงบอกเลยเจอ damage คูณ2ของผมไปลองแน่นอนควร อาหารไม่เอาอะ รอนิดนึง ไคจูควร ไอ้เจ้าไคจูฉันยอมแพ้แล้วไอ้เจ้าไคจูแกมันขี้โกงแกมันเอา damage คูณ2มาตบฉันอุ้ยอุ้ยจะไม่ทันเฮ้ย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 6 วิ 6 วิ 6 วิอะไรเวลา damage คูณ2ไม่จำเป็นครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เพชรระดับไหนนะได้ซ้ำแต่ว่าเป็นเลเวล3เป็น shield formation มีโอกาสที่จะสะท้อน missile โอ้ได้ตัวซ้ำอ่ะเอางั้น ปล่อยปะ ปล่อยตัวเลเวล1ปะเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม